มีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นสาวอบต.ล่าสุดเธอร้องสื่อนะเกี่ยวกับปัญหาชีวิตครอบครัวของเธอนี่นะครับเนื่องจากว่าเธอมีสามีเนี่ยเป็นทหารปรากฏจับได้ว่าสามีเนี่ยไปคบกับสาว รุ่นเด็กอายุ17ปี คบไปคบมาเนี่ยทำเด็กท้องนะครับ ตอนหลังก็เลย จะไปอยู่กับเด็กสาว17แล้วก็จะหย่ากับภรรยาโดยบอกว่าเนี่ย ภรรยาเนี่ยขี้บ่นงี่เง่า อยู่กับกิ๊กเนี่ยมีความสุขกว่า <laughs> โอ้โหดูสิฮะช้ำใจเลยคนเป็นเมียนะครับก็เลยเอาเรื่องนี้มาแฉนะครับคุณผู้ชมครับนี่ทางเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part 6ได้โพสต์เรื่องราว นะผู้สื่อข่าวก็เลยไปสอบถามนะครับกับทางฝ่ายของภรรยาเนี่ยนางสาวนิดอายุ33ปีทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ที่อบต.แห่งหนึ่งที่อำเภอวารินชำราบ บอกว่ารู้จักกับสามีเนี่ยก็คือนายเบียร์ คือนายเบียร์เนี่ยเป็น ทหารอากาศ ยศก็ชั้นประทวนเนี่ยนะครับรู้จักกันเมื่อ2ปีก่อน หลังจากนั้นก็มีการจดทะเบียนสมรสกันเมื่อปี64แล้วก็จัดงานแต่งเมื่อปี65ระหว่างที่รู้จักและจดทะเบียนสมรสสามีเนี่ยประจำการอยู่ที่สถานีเรดาร์ที่จังหวัดบุรีรัมย์ คือตลอดเวลาเนี่ยก็ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันหรอกนะครับ จากนั้นก็ย้ายกลับมาอยู่ที่กองบิน21จังหวัดอุบลราชธานีเมื่อเดือนตุลาคมปี65ที่ผ่านมา ภายหลังเนี่ยเธอบอกว่าได้ตรวจสอบดู Facebook ของสามี มีการคุยกับผู้หญิงสาวเนี่ยหลายคนแต่สามีก็ไม่เคยยอมรับ จนกระทั่งหญิงสาวคนล่าสุดเนี่ยชื่อว่านางสาวไมค์ เห็นบอกว่าไปรู้จักกันตอนที่ไปทำงานอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับไปเจอการโพสต์ภาพคู่ร่วมกัน ก็เลยตัดสินใจเนี่ยได้สอบถามความสัมพันธ์ระหว่างสาวคนดังกล่าว กับสามีนะฮะว่ามันมีอะไรกันลึกซึ้งหรือเปล่า สุดท้ายเนี่ยฝ่ายสาวรุ่นเนี่ยนะยอมรับบอกว่าเนี่ย มันเลยเถิดกันแล้วเนี่ยถึงขั้นตั้งท้องกันแล้วโดยมีการเอาใบตรวจครรภ์เนี่ยมายืนยัน พอไปถามสามีสามีก็ยังไม่ยอมรับนะครับ แล้วก็พยายามที่จะหาเรื่องทะเลาะกับ นางสาวนิดซึ่งเป็นภรรยานะครับพร้อมกับมีการขอหย่า ทำให้แม่ของคุณนิดเนี่ยบอกว่าเสียใจมาก คือเอาอย่างนี้แล้วกันถ้าเกิดอยากจะหย่าเนี่ยเดี๋ยวจะหย่าให้นะแต่ว่า จะต้องมีการจ่ายเงินค่าเสียหาย ค่าหย่ากันเนี่ย500,000 บาท พอพูดถึงตัวเลข 500,000 ปรากฏฝ่ายชายเนี่ย ไม่ยอมฮะบอกว่าถ้างั้นถ้าไม่ยอมหย่ากันดีๆเนี่ยเดี๋ยวจะฟ้องหย่า เอาเดี๋ยวลองฟังดูผู้เป็นภรรยาเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ยอมรับก็ใช่ค่ะก็เป็นหนูนี่แหละเขาเหมือนกับว่าสามีเราเหมือนเขาแบบอยากจะหย่าเราให้ได้อะไรประมาณนี้ก็คือล่าสุดก็คือเขาไปที่บ้านแล้วก็ จะพูดว่าขอหย่ากับเรา ใช่เขาบอกว่าเรา ทำตัวแบบชอบบ่นชอบด่าอะไรเขาอึดอัดเขาไม่มีความสุขซึ่งก่อนหน้านี้ เราก็เป็นอย่างนี้ของเราตลอดเราไม่ใช่ว่าเราด่าบ่นด่าแบบไม่มีเหตุผลนะคะมันต้องมีเหตุมีอะไรเราถึงบ่น เราก็ว่าเราเป็นเมียที่ดีแล้วนะอยากกินอะไรหาให้ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่เราก็ช่วยเหลือกันมาตลอดเนาะพูดถึงสามีภรรยาแต่พอมีเรื่องแบบนี้เข้ามาแล้วเขาก็พูดเรื่องหย่าบ่อยมากแล้วก็ไม่อยากให้เราเหมือนไปหาพอเราไปหาเขาบอกว่าเรากับเขาแยกกันอยู่มาได้1 ปีแล้วทั้งที่เรากับเขาเพิ่งแต่งงานกันได้11 เดือนแค่นั้นประมาณล้าน
นี่นะครับ ฝ่ายหญิงเนี่ยก็เป็นสาวอบตนะอายุ 33 นะฮะในขณะที่สาวคนใหม่ของสามีเธอเนี่ยยังเป็นสาวรุ่นอายุ 17 ปีเท่านั้นเองแถมท้องแล้วด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ยทางคุณนิดบอกว่าเนี่ยตอนนี้เนี่ย คือก็เครียดเพราะว่า สามีก็อยากหย่ากับเธอแต่ไม่ยอมจ่ายค่าเสียหายให้เนี่ยน้ำหนักตัวก็ลดไปหลายกิโลกรัมแล้วก็เลยบอกว่าเดี๋ยววันจันทร์ 20 กุมภาพันธ์เนี่ยจะนำเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยไปร้องเรียนกับทางต้นสังกัดของสามีเพราะว่าสามีเนี่ยเป็นทหารนะฮะเป็นข้าราชการ ก็เธอถือว่าเธอเนี่ยเป็นเมียที่ถูกต้องตามกฎหมายนะ แบบนี้เนี่ยเข้าข่ายว่าสามีเนี่ยไปมีชู้ ซึ่งเธอก็คงจะต้องใช้สิทธิ์ในการฟ้องร้องกันต่อไปถ้าเกิดว่าตกลงกันไม่ได้นะฮะก็อาจจะต้องมีการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย กับทางชู้กันต่อไป นี่นะครับ